อ้าวซันยังไงอ้าวซันแม่เรียกกินข้าวเหรอซัน <laughs> ซัน <laughs> ซันแม่เรียกกินข้าวลูก <laughs> เอ้ยมากินข้าวเดี๋ยวนี้นะน้องซัน <laughs> อ้าวแล้วครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะยินดีสู่รายการ VictoryCast นั่นเองรายการทำให้คุณเรียนรู้และสนุกพร้อมเรากับผม VictoryCast นั่นเองเกมที่กำลังชมนี่คือเกม Minecraft นั่นเองเย้ และตอนนี้เราก็มาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์เสกสินนั่นเองนะครับวันนี้เราจะมาเล่นมินิเกม Speed Builder กันอีกแล้วเช่นเคยสำหรับใครที่ไม่ได้ดูมินิเกมตัวที่แล้วนะครับสามารถทำการกดกาดด้านบนขวามือได้เลยเพื่อทำการดูคลิปที่แล้วนั่นเองนะฮะแม่วันนี้มันรู้สึกว่าจะหนาวๆนะฮะก็ฝากให้คนดูทุกคนเนี่ยนะฮะรักษาสุขภาพด้วยนะครับเพราะว่าจะปีใหม่กันแล้วนะครับโอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะฮะเอสเตป <laughs> สวัสดีสเตปแหมทำเป็นเนียนทำเป็นเนียนนี่ครับซัน117 <laughs> นะครับอุ้ยมีคนเข้ามาแล้วครับคุณผู้ชมนี่แค่2คนนะฮะเกมก็จะเริ่มแล้วนั่นเองนะครับเอ๊ะทำไมมันวันนี้คนมันน้อยจังอุ้ยคนมันก็เยอะเนาะแต่ไม่คนมันไม่เข้ากันฮะหรือว่ามันต้องเข้าห้องอื่นหรือเปล่าเข้ามาแล้วครับคนนึงออกไปคนนึงฮะ จอยนะครับเยี่ยมเกมจะเริ่มภายใน10วินาทีนี้แล้วนะฮะแหมสุดยอดมากเลยนะฮะเหมือนซัน117นี่จะมีปัญหากับเรา <laughs> แน่มันจ้องหน้าเราเฉยเลยใส่แว่นดำด้วย <laughs> พี่ลอตเตอรี่หน่อยครับพี่ <laughs> นะฮะแล้วสวัสดีปากาโฮนะฮะสำหรับไอตัวการเดียนเนี่ยผมเรียกมันว่าปากาโฮนะฮะมันหน้าตาคล้ายๆดี <laughs> โอเคมาเรามาเริ่มสิ่งก่อสร้างกันดีกว่าอุ้ยอันนี้เลยเหรออันนี้นี่เป็นอันที่ไคลแม็กจากคราวที่แล้วนะครับโอเค โอเคอันนี้แดงโอเคฮะเดี๋ยวก่อนนะแดงแดงแดงโอเคปึ๊บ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 ฮะแล้วก็ต้นไม้ก่อนละกันเนาะคุณผู้ชม อู้ชิตโอ้ใจเย็นครับใจเย็นอันนี้วางยังไงอย่างนี้เหรอน่าจะใช่เนาะโอเคฮะแล้วก็บันได จำได้แล้วครับคุณผู้ชมเพราะว่าคราวที่แล้วเราผิดพลาดไปเนาะโอเคเยี่ยมใช้เวลาไป 19.7 วินาทีนะฮะสุดยอดเลยใช่ไหมล่ะเอ้ซันมึงทำอะไร <laughs> ซันทำถูกเปล่าเฮ้ยใช่ไหมนะซัน <laughs> เฮ้ยซันต้นไม้ <laughs> เฮ้ยซันต้นไม้อยู่ไหน <laughs> ไม่ทันนะคุณผู้ชมทันไหมทันไหมทันไหมอุ้ยทันว่ะเอาเรื่องไว้เฮ้ยโอ้โหเหลือแค่ 0.5 วินาทีมึงยังทำได้นะฮะสุดยอดเลยทีเดียวนะครับเยี่ยมเราได้100คะแนนเต็มนะฮะ ดูซิใครจะโดนฮะโดนไปแล้วครับ1คนอยู่ตรงไหนวะนี่เปล่าเนี่ยหน้าข้างเราไม่ใช่ครับคุณผู้ชมสุดยอดเลยปากกาโฮนะฮะอันนี้คืออะไรอันนี้คือดอกไม้ใช่ไหมโอ้โหอันนี้รู้สึกเหมือนกับว่าผมจะไม่เคยผ่านนะเนี่ยโอเคอันนี้5 3เดี๋ยวก่อนนะ5 อันนี้3ใช่ไหมแล้วก็อันนี้5นะฮะโอเค อันนี้5แล้วไงต่อวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนแล้วไงต่อวะ แล้วก็ ปลูกขึ้นมาอีกเหรอปลูกมาอีกอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ยังไงอย่างงี้ป่ะ แล้วก็นะคุณผู้ชมเมื่อกี้ผมเห็นแบบผ่านๆตามมาผมก็น่าจะใช่นะแบบเนี้ยนะฮะใช่ปะวะใช่ปะวะ น่าจะใช่นะเฮ้ยถูกเปล่าถูกดิคุณผู้ชม ระดับผมแล้วอ้าวมันเหลืออีกอันนึง <laughs> มันเหลืออีกอันนึงอะโอ้ my god มีใครทำเสร็จยัง <laughs> สตีฟมึงทำอะไรอย่างงี้เปล่าอ้าว <laughs> เฮ้ยถูกเหรอโจผมก็เล็งอยู่ผมก็นึกว่ามันไม่ถูกอะไรทำนองนี้นะฮะนึกว่าเราทำผิดนั่นเองสรุปแล้วสำหรับรูปนี้เราทำได้คนเดียว <laughs> โอ้สุดยอดเลยอ้าวไอ้ซันมึงรู้ชะตากรรมแล้วใช่ไหมเอ้ยซันไม่โดนฮะคุณผู้ชมไอ้ตัวนี้โดนฮะเก201นะฮะใช่ไหมเก201โดนไปนะครับโอเคอันนี้เป็นหัวใจครับคุณผู้ชม3 5 7 7โอเค3 5 7 7 3เนาะ โอเคครับมาแล้วก็5 5ครับ5แล้วก็7ใช่ไหม7 2ชั้นเนาะคุณผู้ชมตอนที่เราเห็นอยู่นะฮะโอเค7ปึ๊บแล้วรู้สึกเหมือนจะเว้นกลางใช่ไหมใช่หรือเปล่าวะเดี๋ยวก่อนนะคุณผู้ชมตรงนี้เยี่ยมใช้เวลาไป 20.6 วินาทีนะฮะสุดยอดเลยใช้เวลาสตีฟทำอะไรกันวะอ้าวอเล็กงง <laughs> อเล็กอย่างชิวอ่ะคุณผู้ชมซันเอาละครับซันทำผิดนะคุณผู้ชมงงยังงงอยู่ซันเอายังไงซันไอ้ซันเนี่ยผมว่าน่าจะได้อยู่นะฮะแต่ว่าตัวนั้นเนี่ยดิอู้ ซันได้ปะซันได้แล้วนะฮะผมว่าน่าจะเป็นไอ้ตัวนี้แหละที่ยังทำไม่เสร็จนะฮะซันรู้ตัว <laughs> เกือบนะซันบอกเกือบนะฮะเราหัวเราะไปทีนะฮะแม่มึงน่าจะแพ้ไปแล้วนะซัน <laughs> โอเคฮะกระเด็นไปเอาไอ้ตัวนั้นไม่โดนนะคุณผู้ชมแต่ตัวนี้ดันโดนแทนนะครับโอเคสำหรับแมปนี้นะฮะเขียวน้ำเงินโอเคเขียวน้ำเงินนะฮะเขียวน้ำเงินโอเคปึ๊บเขียวแล้วก็น้ำเงินเนาะปึ๊บปึ๊บแล้วก็ นี่ฮะใช่หรือเปล่าวะเฮ้ยใช่ดิมันระดับนี้แล้วแหมคุณผู้ชมระดับเราแล้วนะฮะ professional โอเคฮะปึ๊บแล้วก็ด้านในใส่ด้านในด้วยนะฮะอุ้ยมีคนรู้จักเราด้วยเยี่ยมเนี่ยใช้เวลาไป 17.2 วินาทีนะฮะมีคนรู้จักเราด้วยนะฮะซันบอกว่า VictoryCast ตัวจริงหรือตัวปลอมนะฮะ step เดิมครับคุณผู้ชมตัวปลอม <laughs> ตัวปลอมเอ้ยอย่าหัวเราะอย่าหัวเราะเดี๋ยวซันรู้เนี่ยตัวปลอมตัวปลอมเนี่ยตัวปลอมตัวจริงไม่เล่นเซิร์ฟนี้ <laughs> นะคุณผู้ชมผมก็เห็นนะมีคนเถียงกันว่าตัวจริงไม่เล่นเซิร์ฟนี้นะทั้งๆที่ผมก็อัด โอเคนะฮะเป็นไงซันซันโดนแน่มึงนะมึงโดนแล้วไม่ใช่แล้วแหละคุณผู้ชมผมว่าไอ้ตัวนี้โดนแน่นอนนะฮะน่าจะใช่เนาะคิดว่าน่าจะเป็นตัวนี้นะฮะเขาถามว่าตัวจริงป่ะก็บอกแล้วว่าตัวปลอม ตัวปลอมก็ต้องยอมรับว่าตัวปลอม <laughs> โอเคฮะอันนี้เป็นหูฟังนะฮะหูฟังก็ easy อยู่แต่ว่าเราอาจจะลืมตรงนี้เป็นก็ได้เหมือนกันนะฮะโอเคเฮ้ยเขาบอกไม่เชื่อว่ะ <laughs> โอเคฮะต่อหูฟังก่อนต่อหูฟังก่อนตรงนี้อย่างนี้ป่ะ น่าจะใช่อย่างนี้เนาะโอเคฮะอ้าวชิบหายแล้วเท่าไหร่วะแล้วก็เอาเว้นด้านหลัง2อย่างนี้ป่ะวะ เฮ้ยอันนี้มัน easy นะเว้ย นายอย่าทำเรานะนายอย่าทำเราปึ๊บเยี่ยมใช้เวลาไป 18.2 วินาทีนะฮะเขาบอกไม่เชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่ ไม่ <laughs> เชื่อก็แล้วแต่นะฮะโอเคเราไม่ตอบกันดีกว่านะฮะปล่อยเขาไป ตัวจริงเอ้ยมีคนรู้แล้วมีคนรู้ <laughs> อ้าวซันยังไงอ้าวซันแม่เรียกกินข้าวเหรอซัน <laughs> ซัน <laughs> ซันแม่เรียกกินข้าวลูก <laughs> เอ้ยมากินข้าวเดี๋ยวนี้นะน้องซัน <laughs> โอ้ยซันแพ้เลยนะรอบนี้นะครับไปซันกระเด็นไปสงสัยมันคง หมดแล้วแหละซันสงสัยเราทำบุญกันมาแค่นี้ <laughs> โอเคฮะซันกระเด็นไปนะฮะตอนนี้เราเหลือกับสตีฟแล้วก็อเล็กนะฮะเฮ้ยอันนี้ผมไม่เคยอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะอันนี้ผมไม่เคยอ่ะ เฮ้ยชิบหายแล้วอันนี้ผมไม่เคยเนี่ยเอาละฮะ เดี๋ยวก่อนนะอันนี้ไม่เคยว่ะเดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้ไม่ได้ดูด้วยอย่างนี้ป่ะ อย่างนี้ป่ะแล้วยังไงต่อเดี๋ยวก่อนนะผมขอมาอยู่ฝั่งนี้แป๊บนึงคุณผู้ชมเฮ้ยอันนี้ไม่เคยว่ะอันนี้ยอมรับเลยคุณผู้ชมไม่เคย แล้วก่อนนะ อันนี้อย่างนี้ป่ะอย่างนี้ป่ะแล้วไงเหลือเหรอ เหลืออย่างนี้เหรอ อย่างนี้ป่ะ ว่ามันเหลือ3อันจริงไหม โอเคแล้วอันนี้2 3เอา โอเคฮะเรียบร้อย อันนี้สีแดงจำได้อยู่ฮึบ ฮึบผมคิดว่าผมน่าจะได้เยอะที่สุดนะฮะผมว่าผมทำถูกดูซิว่าจะทำถูกจริงไหมนะฮะเฮ้ยผมว่าน่าจะทำถูกอ่ะน่าจะใช่นะผมว่านะทำถูกปะ โอ้ได้67ฮะคุณผู้ชมแต่ผมได้เยอะกว่าทำยังไงอ๋ออย่างนี้เหรออ๋อเอาไอ้นี่ลงข้างล่างโถให้ตายเถอะดีนะที่มันไม่ยากไปขนาดนั้นนะครับโอเคอันนี้แล้วก็นะอันนี้เท่าไหร่เนี่ย3คูณ3ป่ะโอเค3คูณ3เอานะคุณผู้ชม3คูณ3ปึ๊บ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 3คูณ3 3คูณ3เดี๋ยวก่อนนะ3คูณ3แล้วตัวนี้อยู่ตรงกลางเนาะแล้วก็อันนี้มาฮะอันนี้มาแล้วก็ติดฝั่งนี้จำได้เลยนะฮะแล้วก็ฝั่งนี้ปึ๊บปึ๊บเยี่ยมใช้เวลาไป 16.5 ครับอ้าวยังไงยังไงไอ้หนุ่มไอ้หมดเวลาแล้วไอ้น้อง มันไม่ติดครับมันไม่ติดมันไม่ติดปุ่มด้วยคุณผู้ชมเอาไงฮะเอาไง เฮ้ยทำถูกเปล่าทำถูกเปล่าเอาไม่ใช่เครียดเครียดเลยเครียดเลย <laughs> ได้แล้วได้แล้ว yes ในที่สุดนะฮะรอบแรกสำหรับในวันนี้นะฮะแล้วก็คลิปนี้ด้วยVictoryCast ชนะไปนะฮะ GG ไปดี โอ้เข้ามาทันเลยเนี่ยสุดยอดเลยนะฮะสวัสดีปรากะโฮมไหนดูซิรอบนี้นะฮะโอ้โหอเล็กเยอะมากนะฮะแล้วก็มีสตีฟด้วยนะฮะโอ้โหอเล็ก2สตีฟ3นะฮะแล้วก็มีผู้มีสกรีนด้วยนะครับโอ้อันนี้ผมยอมใจเลยผมไม่ค่อยชอบอันนี้สักเท่าไหร่นะฮะโอเคฟ้าอ่อนฟ้าเข้มฟ้าอ่อนฟ้าเข้มโอเค ฟ้าอ่อนฟ้าเข้ม อันนี้ใช่ไหม อันนี้แล้วก็นะคุณผู้ชม อันนี้แล้วก็ข้างๆกันนะฮะข้างๆกันนี่อะไรก่อนอ่ะดู <laughs> ดูข้างบ้านเราฮะดูข้างบ้านเรา และตรงนี้อ่ะ ชิบหายแล้วตรงนี้คืออะไรวะเนี่ยเฮ้ยมันวางกันยังไงวะฮะอ๋อมันวางอันนี้เหรอ ขอโทษนะขอโทษโอเคฮะผมก็ว่าแล้วว่ามันตะแม่งตะแม่งนะฮะเฮ้ยแล้วมันวางกันยังไงอ่ะ อย่างนี้เหรอ ตรงนี้จริงเปล่าเหลือง ส้มเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงเฮ้ยโอ้โหมันทำกันเสร็จได้ไงวะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหมันทำเสร็จกันหลายคนแล้วคุณผู้ชมโอ้ my god มีใครได้น้อยกว่าเราไหมเฮ้ยมีอยู่ไอ้นี่ได้น้อยฮะไอ้นี่ได้น้อยต่อมั่วด้วยอันนี้ก็ได้น้อยอยู่เหมือนกันฮะเอาไงดีครับใครกระเด็นโอ้โดนกระเด็นไปฮะข้างบ้านเราครับไม่ใช่ข้างบ้านนี่หว่าตัวนี้โดนกระเด็นไปนะฮะไอ้สีที่มันเปลี่ยนปรับในรูปแบบนี้นะผมไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่มันจะเสียเวลานะฮะโอ้โห เรนโบว์นะฮะโอเคผมก็น่าจะมีตัวอย่างอยู่แถวๆนี้แหละ <laughs> โอเคฮะ มาเขียวเหลือง ใช่ไหมเหลืองแล้วอะไรอ่ะเขียวเหลืองแล้วกันนะเขียวเหลือง <laughs> เอาเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงฮะคุณผู้ชม มา ใช่เปล่าใช่เปล่าไหนเดี๋ยวก่อนนะแดงเอ้าชิบหายแล้วต่อมั่วแม่งต่อมั่วให้ผมดูนะฮะโอเคเหลือง เขียวปึ๊บ แล้วก็นี้นะฮะแล้วนี้คืออยู่ไหนอยู่นี้อันนี้ yes โอ้โห ขอบใจนายมากเลยสตีฟ <laughs> นี่เกิดผมไม่ได้สตีฟนี่ผมคิดว่ารอบนี้ผมอาจจะแพ้ก็เป็นได้นะฮะไอตัวนี้ยังงงอยู่ <laughs> ยังงงอยู่นะฮะโอ้โหใช้เวลาไปเท่าไหร่อ่ะ13 วิเหรอโอ้โห ไม่ใช่นะเขาบอกใครก็ไม่รู้อะแต่ว่ามันใช้เวลาไปแค่ 11.6 วินาทีเองสตีฟโอ้สุดยอดอะมันทำได้ยังไงวะโอ้อันนี้ผมต้องยอมเลยนะฮะทำไมรอบนี้เราโดนสีบล็อกที่มันแบบสลับกันมากเลยนะฮะดูกันว่าเราจะชนะหรือเปล่านะครับโอเคครับผมปากโฮเริ่มอันต่อไปเลยอันนี้ค่อยง่ายหน่อยนะฮะ ค่อยง่ายก็ขอให้มันง่ายกันวะเว้ยโอเค3คูณ3โอเคฮะ3คูณ3นะ3คูณ3ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคฮะ ปึ๊บแล้วก็อันนี้4อันนี้เรายังเป็น2คูณ2อยู่ใช่ไหมโอเคฮะ แป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึง ปึ๊บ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 โอเคฮะอือฮึ อือฮึอือฮึแล้วก็อันนี้3คูณ3เนาะ โอเคฮะ เรียบร้อยครับแล้วอันนี้วางไงอย่างนี้เหรอ อย่างนี้ปะอันนี้ไม่เคยเจอโอเคนะฮะได้เรียบร้อยโอ้โหสตีฟมึงได้อีกแล้วเหรอโอ้โหคุณผู้ชมมันจะเก่งไปไหนวะ มันเก่งมากเลยเนี่ยโอ้โหมันเสร็จคนแรกเลยนะฮะแสดงว่ามันชอบบล็อกสีสีแบบนี้แน่เลยเพราะว่าผมไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่นะฮะมันไม่ค่อยโอเคเลยนะครับเฮ้ยค้าง <laughs> งงง <laughs> มันงงฮะมันทำอะไรของมันก็ไม่รู้มันงงฮะ อันนี้ก็งงนะไม่ค่อยเห็นเหมือนกันนะฮะแต่รู้สึกว่าทางแอดมินนะฮะเขาบอกว่าเขาได้ทำการเพิ่มนะฮะพวกสัญลักษณ์อะไรเข้ามาใหม่เยอะแยะเลยนะฮะคราวก่อนผมมาเล่นนี่ผมก็เจอแก้วน้ำนะฮะซึ่งผมก็ไม่เคยเจอมาก่อนเหมือนกันนะครับโอเค1 2 3ได้ฮะ มาอันนี้ก็เลยนะฮะปึ๊บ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 เรียบร้อยครับปึ๊บ ปึ๊บอันนี้ครับเรียบร้อยโอเคฮะแล้วก็นะอันนี้มันต้องต่อเท่าไหร่อันนี้ผมไม่มั่นใจนะฮะเท่าไหร่วะ ไม่รู้เหมือนกันฮะเล่นหลายรอบแล้วแต่ว่าผมไม่ค่อยจำเลยอันนี้นะฮะมันไม่ค่อยมันค่อนข้างที่จะยากนะฮะสำหรับผมสำหรับอันนี้นะอันนี้มันค่อนข้างที่จะยากนะฮะเพราะมันต้องมาใส่คงใส่กรอบอะไรแบบนี้ด้วยโอ้โหโอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god ชิบหายแล้วกูชิบหายแล้วกู โอ้โห โอ้โหโอ้โหแป๊บนึงมาแป๊บนึงใส่นี่ก่อนโอ้โหอีกนิดเดียวใช่ปะน่าจะใช่ฮะอีกนิดเดียวเองมีใครเดินมาก่อนเราไหม มีครับมีแม่รอบนี้รอบนี้สตีฟได้คะแนนช้าไปหน่อยนะฮะใครเสร็จคนแรกไม่มีใครเสร็จเลยเหรอโอ้อันนี้ก็ยังไม่เสร็จฮะคุณผู้ชมมันทำถูกหรือเปล่าอันนี้ก็ทำไม่ถูกนะฮะแสดงว่าอันนั้นไม่มีใครถูกเลยนะครับโอเค เหลืองส้มแดงนะฮะมาเหลืองส้มแดง เหลืองปึ๊บ ปึ๊บส้มหงายขึ้นใช่ไหมคุณผู้ชม ปึ๊บแล้วก็แดงก็คว่ำนะฮะจำได้เลยปึ๊บดูซิว่าใครจะเสร็จก่อนนะอู้ชิตแม่งเอ้ยเสร็จก่อน <laughs> แม่งเสร็จก่อนเราเสร็จคนที่สองนะฮะแหมมันเสร็จเร็วจริงๆ <laughs> ไอ้มึงเสร็จเร็วฮะเล็กแหม ทำเป็นเนียนทำเป็นเนียนนะฮะโอเค อันนี้แหละถือว่าต้องตัดสินเลยนะครับรอบนี้ผมต้องทำให้ได้1 2 3 3คูณ4โอเค3คูณ4เนาะ1 2โอ้ชิต3 3คูณเท่าไหร่4ใช่ไหม3 4โอเคฮะโอเคมา3คูณ4เนาะ โอเคฮะมาโอ้อันนี้ผมก็ผมช้ามากเลยเนี่ย มีปัญหาด้วยนะฮะโอ้ใจเย็นใจเย็น3คูณ4 3คูณ4เอ้ยเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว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 แหม อย่ารีบอย่ารีบน้องเฮ้ยโอ้โหเสร็จแล้วเหรอ สุดยอดฮะเสร็จก่อนได้ไงเยี่ยมเสร็จคนที่2ครับคุณผู้ชมสตีฟเราเสร็จคนที่2นะฮะคุณผู้ชมเห็นไหมถือว่าค่อนข้างที่จะ easy นะฮะโอเค อันนี้ก็เป็นดัมเบลนะฮะดัมเบลก็ง่ายอยู่เหมือนกันนะครับโอเคมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ shit โอ้ shit โอ้ทำไมวันนี้ผมเป็นอะไรเนี่ยทำไมผมค่อนข้างจะเครียดอยู่เหมือนกันนะเนี่ย โอเคฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยครับคุณผู้ชม ปึ๊บปึ๊บฮะโอ้โห เป็นอะไรเว้ยวันนี้นะฮะมือมันลั่นตลอดเลยนะฮะโอเคเฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะโอเค <laughs> ข้างบ้านเราทำผิดนะคุณผู้ชม <laughs> โอเคโอ้โหมันเสร็จเร็วแล้วเว้ยเฮ้ยโอเคคนที่สองให้ได้เว้ยคนที่สองให้ได้คนที่สองเยี่ยมได้คนที่สองครับผมแม่เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> มึงทำอะไร <laughs> โอ้ยนะพลาดเลยนะสตีฟนะฮะอันนี้ถูกไหมสรุปแล้วถูกทั้งหมดกี่คนถูกทั้งหมด3คนด้วยกันนะฮะถือว่ารอบนี้เป็นจุดไคลแม็กซ์แล้วเพราะว่าเราจัดการสตีฟข้างบ้านเราไปอีก1คนนะฮะก็คือคิง12121นะฮะตอนนี้ก็เหลือสตีฟกับอเล็กที่ค่อนข้างที่จะเก่งมากเลยทีเดียวนะครับโอเค อันนี้ถือว่า easy นะฮะ easy เดี๋ยวผมขอมาดูมุมดีกว่าเอามุมนี้ดีกว่าเนาะมุมนี้ดีกว่าฮะ มาครับรอบนี้ต้องทำให้ได้เว้ยรอบนี้ต้องทำให้ได้เว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยเดี๋ยวก่อนนะเฮ้ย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  yes โอ้ 6.9 วินะฮะ 6.9 วิ ทำไปได้อย่างไรนะอเล็กยังไงอเล็กยังงงอยู่ฮะอเล็กยังงงอยู่โอ้โห 6.9 วิทำไปได้ไง <laughs> ใช้เวลาไปอย่างเร็วอ่ะนะฮะแม่ปากกะโฮ <laughs> สะบัดเลยนะฮะแม่ขี้มันสะบัดเหลือเกินนะครับเอาอเล็กอเล็กงงงงอเล็กงงอเล็ก yes โอ้โหถือว่าอเล็กก็กระเด็นไปอีกหนึ่งคนนะฮะตอนนี้เราก็เหลือกับการประชันกับสตีฟนั่นเองนะฮะแม่สตีฟรอบนี้นะฮะรอบนี้ก็ถือว่า easy อยู่เหมือนกันนะฮะว่าอันนี้ผมจำได้อยู่แล้วว่ามันเป็นยังไงนะครับโอเคผมต้องทำให้ได้เว้ยปึ๊บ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 อ่าฮะอ่าฮะโอเคฮะเดี๋ยวก่อนนะปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ ปึ๊บเฮ้ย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 เดี๋ยวก่อนนะปึ๊บปึ๊บเอ้ยเดี๋ยวก่อนอันนี้อาจจะมีงงได้ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวก่อนนะ ปึ๊บอือฮึ โอเคโอเคอันนี้ นี้เดี๋ยวก่อนนะอุ้ยใจเย็นโอ้ shit ว้าว ว้าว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 ใจเย็นใจเย็นสตีฟ <laughs> มึงเอาเรื่องนะเนี่ยอู้วันนี้ฮะ อันนี้ผมทำไม่เป็นอ่ะเดี๋ยวก่อนนะ โอ้โหตายแล้วตายแล้วทำไม่เป็นอ่ะทำไม่เป็นตายแล้วทำไม่เป็นอ่ะอย่างนี้ปะวะน่าจะใช่นะผมเห็นขอบมันกินอยู่อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้ไม่ใช่อันนี้อย่างนี้อย่างนี้หรือเปล่าวะ ไม่รู้เหมือนกันนะคุณผู้ชมโอเคขอใส่สีด้านในก่อนละกันเดี๋ยวเผื่อไม่แน่สตีฟอาจจะทำไม่ได้อู้สตีฟโอ้พระเจ้าสตีฟคุณผู้ชมสตีฟทำได้ฮะ โอ้โห ตายแล้วสตีฟเอาแล้วฮะตายแล้วกู ตายแล้วโอ้โห ไม่ได้ผมไม่รู้ว่าตรงเนี้ย ยอมเลยดีกว่าฮะ พลาดตรงไหนวะอ๋อด้านข้างเนี้ยนะ สตีฟยอมเนี่ยอันนี้ผมทำไม่ได้จริงๆเพราะว่าเรานานๆเจอทีเลยสำหรับรูปนี้นะฮะแม่โอเคโอเคยอมนี่เราผิดพลาด2ตรงนี้นะฮะโอเค นะรอบนี้ถือว่าเจ้ากันไปแล้วกันนะฮะ1-1แล้วกันเนาะโอเคฮะโอเคฮะคุณผู้ชมแหม เข้ามานี่เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะฮะมารอบสุดท้ายแล้วนะฮะสำหรับเราดูซิว่ารอบนี้เราจะเจอคนเก่งหรือว่าคนกากนั่นเองนะฮะเอ๊ะอเล็กมันทำอะไร ผมเห็นอเล็กกระดกกระดกอยู่นะฮะผมนึกว่ามันกำลังสวัสดีใครอยู่สักคนหนึ่งฮะมีมองมีมองนะฮะโอเคมาเลยอเล็ก ปึ๊บรอบนี้ผมต้องทำให้ได้ดีรอบนี้ผมต้องทำให้ได้ดีฮะรอบนี้ผมต้องทำให้ได้ดีโอเคโอเคฮะเดี๋ยวก่อนนะแป๊บหนึ่ง ผมทำผิดนี่ว่ะโอเคฮะ1 2 3ได้ครับปึ๊บโอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคฮะเยี่ยมคนแรกครับใช้เวลาไป 16.9 วินาทีสตีฟไหนสตีฟอยู่นี่ครับคุณผู้ชม <laughs> ยังงงอยู่นะฮะอเล็กก็เมื่อกี้ดุมๆดู <laughs> นะเป็นไงเดี๋ยวอเล็กครับเฮ้ย ตัวนี้อีกแล้วเหรออู้ไอตัวที่อยู่ข้างสตีฟเมื่อสักครู่นี้นะฮะแม่เราเจอมันอีกแล้วนะครับแต่ไม่แน่เราอาจจะแพ้มันก็ได้หรือว่ามันอาจจะแพ้เราก็ได้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าใครจะชนะใครจะแพ้นะฮะ กระเด็นไปเนาะสตีฟนะฮะโอ้โหบล็อกไม่พอนะบล็อกไม่พอหรือว่ามึงต่อมั่ว บล็อกไม่พอหรือมึงต่อมั่วนี่มันต่อมั่วนี่หว่าคุณผู้ชมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันต่อมั่วนะฮะ โอเคฮะเหลืองแดงเขียวนะฮะง่ายๆเว้นช่องด้วยนะครับโอเคอันนี้เท่าไหร่5ป่ะ โอเคฮะอู้เดี๋ยวก่อนนะปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยฮะ ปึ๊บแล้วก็เหลืองแดงใช่ไหม เดี๋ยวก่อนนะผมลืมแล้วเหมือนกันว่ามันต้องอะไรขึ้นก่อนนะฮะแล้วก็เขียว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 ดูซิว่าใครจะเสร็จก่อนฮะเอ้ยยังไม่มีใครดิ้งเว้ยเยี่ยมดิ้งคนแรกครับคุณผู้ชมใช้เวลาไป 17.1 วินาที สุดยอดเลยใช่ไหมล่ะแหม ทำเป็นงงนะฮะทำเป็นงงใครเสร็จแล้วอเล็กเสร็จแล้วฮะคุณผู้ชม แล้วตอนนี้ใครเสร็จแล้วอเล็กก็เสร็จแล้วเหมือนกันนะฮะสตีฟยังงงอยู่ <laughs> ยังงงอยู่ว่าทำอะไรนะฮะไอ้นี่ก็ยังงงอยู่นะฮะโอเคงั้นงงต่อไปแล้วกันเนาะดูซิว่าใครจะน้อยสุดไอ้นี่น่าจะน้อยสุดครับ เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันจะต่อได้น้อยมากเลยแต่ว่ามันต่อถูกนะอันนี้มันต่อไม่ถูกนะฮะอันนี้ก็ต่อไม่ถูกนะฮะผมคิดว่าไอ้ตัวเนี้ยน่าจะโดนนะฮะไอ้ตัวนี้น่าจะโดนส่วนตัวนี้ไม่ค่อยน่าเพราะมันต่อถูกแต่ว่ามันต่อน้อยนะเห็นไหมผมเดาถูกด้วยนะฮะเพราะอันนี้มันต่อถูกไงเอ้ย map นี้ฮะ map RIP นานๆเจอกันทีเนาะเพื่อนรักนะฮะมาเลยครับคุณผู้ชม มาโอเคฮะ ปึ๊บไม่ใช่ว่า map นี้เราพลาดนะ พลาดนี่งงเลยอะคุณผู้ชมโอเคฮะแล้วก็ เอาอะไรเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนปึ๊บโอเคฮะแล้วก็ดอกไม้ซาเวนเดอร์ <laughs> ดอกไม้ซาเวนเดอร์หัวมีปัญหากับหัวอีกแล้วนะฮะเล่นกี่รอบแม่งก็มีปัญหากับหัวตลอดนะฮะแม่งวางไม่ถูกเลยนะครับโอเครอบนี้เราได้ที่2ฮะคุณผู้ชมใครได้คนแรกวะเดี๋ยวก่อนนะอยู่ไหนนะ เป็นอเล็กฮะอเล็กได้คนแรกนะครับไม่เป็นไรอเล็ก map นี้มัน easy สำหรับเรานะฮะเอาไว้คราวหน้า <laughs> เอาไว้คราวหน้าแล้วกันเนาะปากกาโฮนะฮะผมเข้าใจแล้วว่าไอ้ลูกปากกาโฮไอ้ตัวนี้คืออะไรมันก็คือผู้เล่นนั่นแหละครับคุณผู้ชมแต่ว่ามันจะกลายเป็นปากกาโฮแต่เกิดใครที่แบบยังเล่นอยู่และยัง ยังไม่ได้แบบแพ้ไปแล้วเนี่ยนะฮะก็คือจะเป็นคนลอยแบบนี้ผมก็รู้เหมือนกันนะไอ้คราวที่แล้วที่เราโดนแบบปากโฮจ้องอะไรเงี้ยอันนั้นก็คือเป็นผู้เล่นนั่นเองนะครับแต่ว่าเขามาจ้องเราเนาะโอเค1 3 5 7 7โอเค3 5 7 7โอเคฮะอันนี้เราก็ผ่านมาแล้วเนาะนี่ครับ3ปึ๊บ แล้วก็5นะฮะแล้วก็7 7 2ชั้นเนาะคุณผู้ชม เราอย่าลืมฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บแล้วก็2ปึ๊บปึ๊บเยี่ยมนะใช้เวลาไป 15.6 วินาทีนะฮะดูซิว่ามีใครจะมีปัญหาบ้าง <laughs> มีปัญหาแล้ว1คนนะฮะไอตัวนี้ ทำไม่ถูกนะฮะไอตัวนั้นทำถูกอยู่นะครับไอตัวนี้ยังมีปัญหาและยังงงอยู่นะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับเฮ้ยแต่ว่าเหมือนมันจะทำถูกนะแต่ว่ามันก็ทำไม่ถูกอยู่ดีอะคุณผู้ชมอันนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลยนะฮะโอเคดูซิว่าใครจะโดนครับรอบนี้ อันนี้มึงวางถูกไหมเนี่ยวางถูกอันนี้วางถูกแต่ว่าถือว่ามันวางน้อยไปผมว่าอันนี้โดนนะฮะไอ้สตีฟตัวนี้โดนแน่นอนนะฮะใช่หรือเปล่าไม่ใช่ฮะคุณผู้ชมด้านซ้ายมือเราโดนฮะโอ้อเล็กนะฮะอเล็กไม่น่าเลย <laughs> อเล็กไม่น่าเลยนะฮะโอเคอันนี้ก็ถือว่า easy สำหรับเรานะครับมา3คูณ3เนาะแล้วก็แขน2ข้างนะครับมา3คูณ3ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ฮะปึ๊บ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 นี่ครับแล้วก็ มันหลายชั้นเหลือเกินฮะคุณผู้ชมโอเคแล้วก็นี้ฮะ ปึ๊บนี่ตรงนี้ด้วยตรงนี้ แล้วก็แขนอยู่ฝั่งไหนฝั่งนี้ปะ น่าจะใช่เนาะโอเคฮะเรียบร้อยปุ่มอยู่ฝั่งนี้นะฮะแม่ดูซิว่าใครจะโดนฮะรอบนี้ผมว่าอเล็กแน่นอนนะฮะไม่อเล็กก็สตีฟเนี่ยแหละแต่ผมคิดว่าสตีฟเนี่ยน่าจะทำถูกแหละแต่มาดูกันนะผมว่าใครจะวางปุ่มผิดกันนะฮะดูซิว่าใครจะวางผิดดูฮะสตีฟยังไม่เสร็จครับสตีฟยังไม่เสร็จสตีฟผิดสตีฟ no <laughs> สตีฟไม่ได้แล้วฮะคุณผู้ชมแม่สตีฟวางปุ่มช้าไปนะฮะอเล็กถือว่าได้อยู่นั่นเองนะครับโอเคฮะมานะตอนนี้เราก็เหลือกับอเล็กอีกหนึ่งคนแล้วนะฮะรอบนี้ถือว่าเป็นการประชันไปเลยนะครับว่าใครจะชนะนั่นเองนะฮะ มา โอ้โห map นี้อีกแล้วเหรอนะฮะแล้วก็นะผมขอนับก่อน1 2 3 4 5 5คูณ5ใช่ไหมโอเคฮะ นี่ฮะ5คูณ5โอเคได้5คูณ5ก็5คูณ5เนาะปึ๊บปึ๊บนี่ฮะ1 2อันนี้ฮะปึ๊บปึ๊บนี่ผมขอวางแปลนไว้ก่อนเลยละกันเนาะ ว่ามันยังไงมันก็ต้องเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะฮะโอเคโอเคเฮ้ยพอรู้จุดแล้วมันก็โอเคนะเห็นไหมเนี่ยฮะแล้วก็วางในรูปแบบนี้แล้วก็วางลงมานี่วางในลงมาในรูปแบบนี้ฮะ เว้ยค่อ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 ยโอเคหน่อยนะฮะโอเคแล้วก็นี้วางปุ๊บปุ๊บเยี่ยมนะฮะโอเคอเล็ก bye bye จุ๊บจุ๊บ <laughs> โอเคฮะรอบนี้เราใช้เวลาไป 31.5 วินาทีเลยทีเดียวนะฮะแต่อเล็กยังไม่เสร็จเลยนะครับนะ GG ไปทีฮะรอบนี้ว่าไงเราก็ชนะแล้วนะฮะ โอเค มาชนะ2-1นะครับแหมตอนที่2นี้มันรู้สึกว่ามันแพ้อย่างไม่ค่อยน่าจะให้อภัยเลยทีเดียว <laughs> โอเคฮะนะฮะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์และถ้าอย่าลืมติดตามและกด Subscribe นั่นเอง ซึ่งเป็นกำลังใจผมในภายตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเอง ก็วันนี้ VictoryCast ขอลาไปก่อนละกันโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ